กี่วันที่เราไม่พบกันกี่คืนที่เราไม่เจอหน้ากัน ฉันรู้สึกใจหาย เคยอยากจะไปใกล้ๆเธอและอยากจะจับมือเธอข้างเดิม เหมือนวันเก่าๆ ไม่สำคัญว่าเธอจะอยู่ที่ไหน จะหัวใจเรียกก็จะไปหาเธอ อยากให้รู้จริงๆว่าฉันคิดถึงเธอ และเธอคิดถึงกันบ้างไหม ไกลแค่ตัวแต่ใจใกล้กัน ความสัมพันธ์ไม่เคยเลือนหายยังได้ยินคำว่ารักกันจากเธอ เหมือนวันวาน ไกลแค่ตัวแต่ใจใกล้กัน ความสัมพันธ์ผูกใจเราไว้ เพียงแค่มองขึ้นบนฟ้าไกล เราจะเห็นกัน ก็ยังคงฟังเพลงของเราเปิดมันเบาๆให้เหมือนว่าเธอ นั่งฟังด้วยกันนะ สิ่งเดียวที่ยังทำทุกวันก็คือเฝ้ารอและคอยนับวัน ที่จะเจอเธอ ไม่สำคัญว่าเธอจะอยู่ที่ไหน จะหัวใจเรียกก็จะไปหา เธอ อยากให้รู้จริงๆว่าฉันคิดถึงเธอ และเธอคิดถึงกันบ้างไหม ไกลแค่ตัวแต่ใจใกล้กัน
สวัสดีครับผมมนตรีจันทราทองคำนะครับสาขารัชดา
ความสัมพันธ์ไม่เคยเลือนหาย
Idea of the Month ของครั้งนี้เราจะเสนอในเรื่องของปัญหาของการเช็คแต้มของ
ยังได้ยินคำว่ารักกันจากเธอ
Family Card ซึ่งปกติเนี่ยลูกค้าเวลาเขาเช็คแต้มเขาจะไปที่เคาน์เตอร์ซึ่งบางทีเคาน์เตอร์เนี่ยอาจจะไม่ว่างบ้าง
เหมือนวันวา น
เราจะนำเสนอของการเช็คแต้มง่ายๆ
ไกล ตัวแต่ใจใกล้กัน
ลูกค้าเช็คได้เอง ไปรูดที่เครื่อง
ความสัมพันธ์ผูกใจเราไว้
แล้วก็ดูคะแนน
เพียงแค่มองขึ้นบนฟ้าไกล
ลูกค้าจะรู้เลยว่าคะแนนสะสมกี่แต้มเครื่องดื่ม กี่แก้วแล้วก็
เราจะเห็นกัน
บริการออกแบบห้องน้ำกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นลูกค้าก็จะเลือกดูได้ด้วยว่าโปรโมชั่นเดือนนี้มีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็กิจกรรมสมาชิก จะมีให้ด้วยว่า สิ่งดีๆที่ลูกบุญถาวรนำเสนอมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของ ลูกค้าที่ไม่กล้าเช็คเองหรือว่าไม่รู้ว่าแต้มมีเท่าไหร่นะครับซึ่งบางทีลูกค้าเนี่ย ใช้ไปแล้วแต่ไม่รู้ว่า ใช้หรือยังพอมารูดแล้วแต้มน้อยทีเนี้ยมันทำให้ลูกค้าอายนะครับที่ลูกค้าก็เช็คเองได้
ไกลแค่ตัวแต่ใจใกล้กัน ความสัมพันธ์ไม่เคยเลือนหาย ยังได้ยินคำว่ารักกันจากเธอ เหมือนวันวาน ไกลแค่ตัวแต่ใจใกล้กัน ความสัมพันธ์ผูกใจเราไว้ เพียงแค่มองขึ้นบนฟ้าไกล เราจะเห็นกัน